วันที่ 30 มกราคม 2567 นางสาวสุภมาศ อิศรภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม หรืออว.กล่าวถึงความคืบหน้าการย้ายมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เขตพื้นที่อุเทนถวายว่า นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ล่าสุดได้คุยกันชัดเจนแล้วว่า อุเทนถวายต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาล คือย้ายไปยังวิทยาเขตใหม่ เพื่อลดความรุนแรงในการปะทะที่จะเจอกัน และต่อไปตำรวจจะเป็นเจ้าภาพนัดคุยกับทุกหน่วยงาน เพื่อเริ่มแผนการจัดการช่วงเชื่อมต่อ เมื่อถามว่าทางโรงเรียนหรือศิษย์เก่ายินยอมจะย้ายหรือไม่นั้น นางสาวสุภมาศกล่าวว่าเขายินดีปฏิบัติตามกฎหมายที่ออกมา แต่เขามองว่าต้องใช้เวลาไม่สามารถย้ายในชั่วข้ามคืนได้ แผนอาจจะช้าหน่อยก็ต้องเร่งให้เร็วขึ้นจำนวนนักเรียนไม่ได้เยอะไม่ถึงพันคนก็ไม่ยากมากจนเกินวิสัยที่จะเร่งแผนในการย้ายได้ค่ะและเมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นทุกคนต้องตระหนักว่ามันลุกลามใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆและทุกคนต้องให้ความร่วมมือโดยตำรวจจะเข้ามาช่วยเหลือในการป้องกันและระงับเหตุทางมหาวิทยาลัยแถวนั้นเองทางสถาบันก็ห่วงชีวิตนักเรียนฉะนั้นทุกคนยินดีให้ความร่วมมือเพราะเด็กจะมีการรับเด็กใหม่มีการรับน้องมีเรื่องเก่าๆที่เกิดขึ้นทุกปีเกิดขึ้นมาอีกดังนั้นจะพยายามให้ไปถึงตรงนั้นค่ะส่วนมีกรอบเวลาในการย้ายหรือไม่นั้นนางสาวสุภมาศกล่าวว่าไม่ได้มีกรอบเวลาและต้องให้เร็วที่สุดอย่างน้อยต้องไม่รับเด็กปีหนึ่งใหม่แล้วไม่งั้นจะแก้ปัญหาไม่ได้เพียงแต่หากมีใครประท้วงตำรวจเตรียมความพร้อมดูแลให้เกิดความนุ่มนวลหาข้าวหาน้ำไม่ได้ใช้ความรุนแรงเพราะไม่เกิดประโยชน์และเด็กส่วนใหญ่ที่มาประท้วงก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากมาตามระบบและตามหน้าที่เราจึงต้องใช้ความนุ่มนวลไม่ให้เกิดการปะทะกันค่ะ